สวัสดีครับพบกับเซลลี Wisdomauto นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงรถแบบนี้ต้องซื้อแล้วนะครับ EP ที่ 112 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ อีกหนึ่งรุ่นขายดีของทางร้านเรานะครับนั่นคือ Mercedes-Benz นะครับ CLS 53 4MATIC นะครับคันนี้ปี 22 นะครับคันนี้เป็นตัว facelift นะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เพียง 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคา 4,690,000 บาทครับ สภาพเป็นไงเรามาชมกันเลยครับ มาชมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไฟเป็นแบบ multi-beam LED นะครับ มีไฟ daylight นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โคมนะครับไม่มีแตกตรงไหนนะครับ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ กระจังหน้าเนี่ยดีไซน์ดุดันมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมี Distronic มาด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นแบช AMG นะครับ เขียนตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุดนะครับ มาชมด้านข้างของเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้เป็น Mac AMG นะครับ ขนาด 20 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Michelin Pilot Sport 4 นะครับ คันนี้ ยางเนี่ยได้เป็นยางปี 21 นะครับ สภาพยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ถัดมาด้านข้างเนี่ยตรงนี้เขียนว่า 4MATIC นะครับ เป็นแบช กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมระบบ keyless นะครับ มาดูความสวยงามด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยดีไซน์ไฟ ให้ความสปอร์ตนะครับ มี ducktail แบบนี้เลยนะครับ ดูสปอร์ตมากๆเลย มีกล้องมองหลังนะครับ ถัดลงมาจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ 6 ตำแหน่งนะครับ ท่อคู่เนี่ยเป็นท่อคู่ 2 ฝั่งนะครับ เดี๋ยวมาเปิดท้ายให้ดูนะครับคันนี้ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากรีโมทนะครับ ด้านในจะเป็นในส่วนของที่เก็บของอันนี้ได้มาจากศูนย์เบนซ์นะครับ อุปกรณ์ติดรถครบทุกอย่างนะครับคันนี้ ภายในห้องสัมภาระเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค ฝาท้ายปิดไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างคันนี้กันบ้างนะครับ เป็นไงครับ เม็ดพักเรียงตัวสวยงามนะครับ อันนี้หน้าขวานะ มาดูขวาหลังกันบ้างนะครับ ดูครับ สวยกริบ ไปต่อกันที่หลังซ้ายครับ หลังซ้ายกันบ้างครับนี่ สวยงามมากๆครับโครงสร้าง บานสุดท้ายครับหน้าซ้าย เราไปชมภายในกันบ้างครับ ไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับทรง bucket seat นะครับเดิน stitching สีแดงนะครับให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยนะครับตรงนี้จะเขียนว่า AMG นะครับเป็นเบาะ AMG เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ มี Memory Seat 3ตำแหน่งนะครับแล้วก็ จะเป็น ตกแต่งแบบเป็นลาย Kevlar นะครับ เครื่องเสียงลำโพงคันนี้เนี่ยเป็นแบบ Burmester นะครับมาชมพวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction AMG ท้ายตัดนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นก้าน2ก้านแบบนี้นะครับ มี Paddle Shift นะครับตรงนี้มีปุ่มปรับโหมดนะครับเป็นโหมด Comfort Sport Sport Plus นะครับแล้วก็เป็นโหมด เกี่ยวกับ ในสภาพหิมะนะครับก็มีให้ด้วยส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการปรับโหมดเครื่องยนต์กับปรับโหมดโช้คนะครับสามารถเลือกได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปรับโหมดตรงเนี้ยครับ เป็นสปอร์ตตรงด้านซ้ายเขาก็จะปรับให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ก็มาดูหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอใหม่นะครับดีไซน์แนวยาวแนวยาวแบบนี้นะครับ หน้าจอคันนี้เป็นแบบ Full Digital นะครับคันนี้เลขไมล์เพียง 17,107 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบ Distronic นะครับ Adaptive Cruise Control แบบนี้เลยก็หน้าจอดีไซน์ใหม่เป็นแนวยาวแบบนี้นะครับตัวหน้าจอเนี่ยสามารถทัชสกรีนได้แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานสะดวกสบายนะครับถัดลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของดีไซน์ของช่องแอร์นะครับ4ช่องนะครับดีไซน์ให้อารมณ์สปอร์ตนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า ดีไซน์เป็นลาย Kevlar นะครับถัดลงมาอีกจะเป็นในส่วนของควบคุม พวกระบบแอร์นะครับพวกระบบปรับอากาศในรถนะครับตรงนี้จะเป็นดีไซน์แบบ piano black นะครับ สภาพ piano black เนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนตรงไหนเลยนะครับถัดมาจะเป็นในส่วนที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับและด้านในเนี่ยสามารถวาง มือถือเป็น wireless charge นะครับ โอเคถัดลงมาอีกตรงนี้จะเป็น ตัว touchpad นะครับสามารถควบคุมหน้าจอจากตรงนี้ได้สำหรับใครที่ไม่อยากจะ เอื้อมไปสัมผัสที่หน้าจอนะครับควบคุมตรงนี้ได้ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในการ ปรับโหมดการขับขี่นะครับปรับโหมดเครื่องแล้วก็เป็น เป็นในส่วนของปรับความแข็งของโช้คนะครับ ตรงนี้ปิด traction control นะครับ แล้วก็ปรับ volume นะ ถัดมาที่วางที่พักแขน ที่พักแขนเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยเก็บของได้ แล้วก็มีช่องเสียบ USB เนี่ย2จุดครับ ต่อด้านบน ด้านบนเนี่ยมาพร้อมกับหลังคา panoramic glass roof นะครับ ปรับตรงนี้เลย โอเค ไปชมสภาพด้านหลังกันบ้างนะครับ มาดูสภาพห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยเนี่ย มี belt เป็นสีแดงนะครับ stitching ก็สีแดงเนี่ยเบาะดูสปอร์ตขึ้นมานั่งปุ๊บคราวนี้เบาะก็เป็น ISOFIX นะครับ สำหรับคนที่มีน้องนะ ก็ที่พักแขน มาพร้อมกับที่วางแก้วนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นสปอร์ตซีดานที่ยังให้ ความสะดวกสบาย มาด้วยนะครับ มาพร้อมกับ ช่องแอร์ด้านหลังนะครับ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วย เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ว่าคันนี้จะสวยงามขนาดไหนครับ ไปชมครับ มาชมภายในห้องเครื่องของเจ้า CLS คันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับ 3,000 cc เทอร์โบนะครับ มาพร้อมกับแรงม้า 435 แรงม้านะครับ เกียร์เป็นเกียร์ 9 สปีดนะครับ สภาพภายในห้องเครื่องเนี่ย สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ตัวหัวน็อตต่างๆ เนี่ย ไม่เคยไขไม่เคยแกะตรงไหนเลยนะครับ ว่าหัวน็อตมาดูความกลมเนี่ยยังกลมมากเลยนะครับ เนี่ย เหมือนป้ายแดงแล้วคันนี้ ดู mark ต่างๆเนี่ย mark เดิมต่างๆ อยู่ครบตรงตำแหน่งหมดเลยครับคันนี้ เป็นไงบ้างครับลูกค้าเราชมสภาพภายนอกภายในเจ้าคันนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีนะครับ คันนี้นะครับ CLS นะครับ 53 4MATIC นะครับ คันนี้เป็นตัว Facelift แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยปี 2020 เลขไมล์น้อยมากๆเพียง 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคาเนี่ยเร้าใจมากๆนะครับ คุ้มกับป้ายแดงแน่นอน 4,690,000 บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้นะครับ ตัวรถสีดำนะครับ wrap ใสด้านมานะครับ มูลค่านะครับ ประมาณ 100,000 บาทเนี่ยลูกค้าได้ไปคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ทางร้านของเรานะครับ มีแคมเปญพิเศษนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.49 เท่านั้นเองครับสำหรับใครที่อยากจะแวะเข้ามาดูตัวรถเราก่อนนะครับ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกนะแวะมาชมตัวรถก่อนได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดต่อสอบถามก่อนนะครับ ก็ผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะครับ เลือกตามที่ลูกค้าสะดวกได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ ดูคลิปนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สะดวกมาดูรถไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทางร้านของเรานะครับ การันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลขไมล์แท้แบบนี้นะครับตรวจเจอซื้อคืนในราคาที่ขายเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีรถสวยๆแบบนี้นะ ทางร้านของเรานะครับการันตีให้ราคาดีนะครับ ส่งรายละเอียดมาก่อนนะครับ มาเช็คราคาได้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ ที่อยากจะให้ผมนะครับ เป็นผู้แนะนำนะ หรือจะให้คำปรึกษานะครับ ก็ โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ เบอร์ของผมนะครับ 0830308220 ครับ เบอร์ผมนะครับ เบอร์เซลลิสนะ โทรมาสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดตัวรถนะครับ เคสไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยโทรมาได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะ กดติดตามผมไว้เลยครับ วันหน้าผมเอารถสวยๆแบบนี้มารีวิวให้ดูอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับเซลลิสวิดดอมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ